วันนี้ที่เอ่อมาทำกิจกรรมเนี่ยเรื่องเนื่องในโอกาสอะไรครับ
พอดีได้ทราบข่าวจากโยมว่าศูนย์เนี่ยขาดแคลน พวกสิ่งของต่างๆ เช่นเสื้อผ้า พวกแพมเพิร์สพวกน้ำดื่ม อาหาร แล้วก็พวกผ้าห่ม เพื่อจะไปให้เด็กพิเศษ ที่ทางวังยาวครับ แล้วก็ ทางกลุ่มของผมเนี่ยในในนามของกลุ่มลูกศิษย์ก็เลยเอาของพวกนี้มาช่วยเหลือเบื้องต้น แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็จะเอามาให้เพิ่มเติมอีก เช่นแพมเพิร์สพวกข้าวสารอาหารแห้งเพิ่มเติมครับ
ปกติทำกิจกรรมอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ทำทุกปีครับ ปีละสองครั้ง
อืม
จะออกต่างจังหวัดไม่ไปตากก็ไปบางกาญอยู่ติดชายแดนซะส่วนมากครับ เป็นโรงเรียนที่ขาดทุนทรัพย์และคนเข้าไม่ถึง
แล้วหลังจากที่เราได้ประชาสัมพันธ์ในกลุ่มลูกศิษย์เนี่ยมีลูกศิษย์มาร่วมบุญเยอะไหมครับ
มีครับ มีก็จะมีตามหลังมาอีกครับ เพิ่มพวกของที่ยังขาด เพิ่มเติม เช่นแพมเพิร์สนะครับ ที่เขาขาดพวกทิชชู่เปียกทิชชู่แอลกอฮอล์นะครับ จะมาตามสมทบอีก แล้วก็โยมจากสามชุกก็จะเอามาร่วมอีก ครับผม
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านพระอาจารย์นะครับที่ ได้นำสิ่งของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ ผ้าห่มรองเท้าข้าวสารอาหารแห้งนะครับ สิ่งต่างๆที่นำมานี่นะครับ เราก็จะนำไปมอบให้กับนักเรียนนะครับ ของหน่วยบริการด่านช้างนะครับ ที่ผมนะครับดูแลอยู่ทั้งหมดนะครับ ในอำเภอด่านช้าง ยี่สิบห้า รายนะครับที่อยู่ ซึ่งจะมีนักเรียนบางบางส่วนนะครับ ที่จะต้องอาไม่สามารถที่จะมารับบริการกับเราได้นะครับ ที่นอนอยู่กับบ้านหรือติดเตียงนะครับ บางช่วงนี้นะครับเป็นช่วงอากาศที่จะหนาวนะครับ บางบ้านก็บางผู้ผู้ปกครองบางบ้านหรือเด็กนักเรียนบางคนก็ยังขาดพวกเครื่องใช้ในอุปโภคบริโภคสิ่งต่างๆ อย่างอย่างเช่นเสื้อพวกผ้าห่มกันหนาวอะไรเอ่ยนะครับทางนี้ถ้าเกิดเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะลงไปมอบให้กับนักเรียนที่อยู่ติดเตียงนะครับ หรืออยู่อยู่ตามบ้านบางบางบ้านที่ว่าเขามาไม่ได้ เราก็จะไปมอบให้เขาที่บ้านนะครับ ก็จะมีสองพื้นที่นะครับ ในพื้นที่อยู่โซนล่างกับโซนบนวังยาวนะครับ เราก็จะนำไปมอบให้กับนักเรียนนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ที่นำ เครื่อง ผ้าห่มนะครับ หรือว่าเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับ ที่มามอบให้กับ นักเรียนของหน่วยบริการด่านช้างเรานะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยครับ แล้วก็พวกนี้นะครับก็จะถึงมือนักเรียนทุกคนแน่นอนครับ รับประกันครับ ขอบพระคุณมากครับ